กรอบอร่อยถูกใจใช้โกกิ วันนี้เป็นเมนูของคนรักชีส หรือ cheese lover พร้อมสายรักของทอดมารวมตัวกันตรงนี้ค่ะ กับสูตรของว่างทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้าน กับเมนู แมคแอนด์ชีส บอกเลยว่าอร่อยลงตัวแน่นอนค่ะ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำ ใส่มักกะโรนีข้องอ ลงในภาชนะ ตามด้วยนมสดรสจืดและพาเมซานชีส นำขึ้นตั้งไฟ คนผสมให้เข้ากัน จนมักกะโรนีสุกนุ่ม ใส่แฮมหมูหั่นชิ้นเล็ก เคล้าผสมให้เข้ากัน ปิดไฟแล้วพักไว้ให้เย็น จากนั้นเทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ และเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิเตรียมไว้ ปั้นส่วนผสมมักกะโรนีที่เตรียมไว้เป็นก้อนกลม สอดไส้ด้วยมอสซาเรลล่าชีสหั่นเต๋าเตรียมไว้ค่ะ นำส่วนผสมที่ปั้นไว้ คลุกแป้งประกอบอาหารตราโกกิ จากนั้นชุบไข่ไก่และคลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนกระทั่งสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู แมคแอนด์ชีส รับประทานกับซอสมะเขือเทศ รับรองฟินกันทุกชิ้นแน่นอนค่ะ